สวัสดีครับ ผมบอสจากบริษัทแสงทองผ้าใบ วันนี้จะมาแนะนำ อุปกรณ์ให้เช่าสำหรับจัดงาน เริ่มต้นกันที่ตัวแรกเลย นี่คือ โต๊ะเหลี่ยมพลาสติก ที่มีความยาว 150 เซนติเมตร ความกว้าง 75 เซนติเมตร และความสูง 75 เซนติเมตร ที่ด้านข้างสามารถวางเก้าอี้ได้ข้างละ 2 ตัวครับ ถัดมาจะเป็นโต๊ะเหลี่ยมพลาสติก ที่มีความยาว 180 เซนติเมตร ความกว้าง 75 เซนติเมตร ความสูงอยู่ที่ 75 เซนติเมตร ด้านข้างสามารถวางเก้าอี้ได้ 3 ตัวครับ และอีกหนึ่งแบบที่จะแนะนำคือโต๊ะกลมพลาสติก ที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 150 เซนติเมตร สูง 75 เซนติเมตร สามารถวางเก้าอี้ได้รอบๆ ของตัวโต๊ะกลมได้ถึง 10 ที่นั่งด้วยกัน สำหรับเต็นท์3คูณ6เมตร สามารถวางโต๊ะกลมได้ 2 ชุด และสำหรับเต็นท์4คูณ8เมตร สามารถวางโต๊ะกลมได้ 4 ชุด และสำหรับเต็นท์5คูณ12 เมตร สามารถวางโต๊ะกลมได้ 6 ชุด และในส่วนของเก้าอี้มี 2 แบบด้วยกัน คือ เก้าอี้พลาสติก และเก้าอี้บุนวมครับ เรายังมีผ้าคลุมโต๊ะและเก้าอี้เพื่อเพิ่มความสวยงามให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ